สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของรับเงินฟรี ANC นะครับก็วันนี้นะครับวันที่ แปด นะครับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็เมื่อคืนนะวันที่ เจ็ด สิงหาคมเมื่อวานเนาะผมได้แจกเงินแจกอั่งเปานั่นแหละเนาะในช่องของ ANC Studio เนาะเป็นทุนในการซื้อสินค้าในช่วงโปรโมชั่น แปดทับแปด นะครับในส่วนของ Lazada Shopee นั่นเองเนาะวันนี้นะผมเราก็จะมาแจกอั่งเปาอีก หนึ่งร้อย บาทนะเพราะว่า ในช่องของเรานะครับแล้วก็คลิปล่าสุดนะเป็น อี พี ที่ สิบ นะครับก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับ หนึ่งพัน วิวด้วยกันนะครับก็ทำให้เกิดขึ้นในส่วนของ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมนะ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมนะผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับกติกาก็ประมาณว่าแชร์เนาะกดไลค์แล้วครับให้ถึงประมาณ อ่าให้ถึง หนึ่งพัน ไอ้หนึ่งร้อย ไลค์ก็ได้เนาะหนึ่งร้อย ไลค์แล้วก็ หนึ่งพัน วิวนะครับก็จะมี อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบสอง เกิดขึ้นนั่นเองนะแต่ถ้านะครับมียอดวิวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะถึง สามพัน วิวแล้วก็ยอดไลค์ถึงอ่าประมาณ สองร้อย สามร้อย ไลค์นะผมก็จะเพิ่มนะครับยอดเงินจาก หนึ่งพัน จาก หนึ่งร้อย บาทเป็น สองร้อย บาทนั่นเองนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราไปสร้างซองอั่งเปากันดีกว่าเนาะสำหรับคนนะครับที่เพิ่งดูคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันแล้วก็ที่สำคัญคือกดแชร์ให้เยอะๆนะครับเพื่อที่ว่าถ้าถึงยอดตามที่ผมตั้งเงื่อนไขไว้นะครับผมก็จะได้มาแจกแล้วก็มาเบิ้ลของรางวัลนั่นเองนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะ แจกอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าในส่วนของกติกาอื่นๆในส่วนการรับลิงก์อั่งเปานะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งหลังจากนี้นะครับ จำนวนคนนะผมก็ให้ห้าสิบคนแล้วกันนะครับตรงนี้แล้วก็อ่าคำ ขอบคุณนะนะครับ อั่งเปานี้นะครับมีมูลค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ จำนวนคนที่มีสิทธิ์รับอั่งเปาก็อยู่ที่ห้าสิบคนด้วยกัน นะครับผมอ่าผมจะกดยืนยันนะครับเพื่อที่จะสร้างซองนะครับอ่าทีนี้เราจะทำยังไงต่ออ่าลิงก์นี้นะครับผมจะไปทำยังไงต่อให้ทุกคนได้รับนะครับลิงก์นี้ผมจะคัดลอกนะครับแล้วก็จะไปเซตไว้ในส่วนของ ไลน์ แอดนะครับซึ่งคุณก็ต้องไปเพิ่มเพื่อนกับผมนะต้องเป็นต้องไปแอด ไลน์ แอดก่อนนะจากนั้นก็ต้องส่งโค้ดไปซึ่งโค้ดที่จะส่งไปต้องเป็นโค้ดที่ผมได้ทำการบอกนั่นเองนะในคลิปวิดีโอนะครับอ่าถ้าใครนะครับทำตามที่ผมบอกนะส่งโค้ดแล้วก็ทำตามที่ผมบอกนะคุณจะได้รับลิงก์นะครับอย่างแน่นอนนะแต่ถ้ามันหมดเขตแล้วนะมันหมดเวลาช่วงเวลาที่ผมกำหนดไว้มันหมดแล้วคุณก็จะไม่มีสิทธิ์รับแน่นอนนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปนะครับใส่ลิงก์นี้นะครับเอาไว้ในส่วนของ ไลน์ ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมก็ได้ทำการไปเซตระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้คุณต้องมีแอป สอง แอปด้วยกันในการที่เราจะรับอั่งเปานะครับ ก็คือแอปแรกนะครับ ก็คือเป็นแอป ไลน์ นะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปเพิ่มเพื่อนนะครับ หรือไปแอดไลน์ก่อนนั่นเองนะครับ ก็ให้เรานะทำการดาวน์โหลดนะครับ ในส่วนของแอป ไลน์ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเรามีอยู่แล้วหรือเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเข้าไปในส่วนของ ไลน์ ได้เลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ให้เราทำการเพิ่มเพื่อนก่อนหรือแอดไลน์ก่อนนะครับ ให้เรากดที่เมนูนี้นะครับกดเข้าไปเลย จากนั้นก็ให้เรานะครับเลือกที่คำว่าอะไรนะครับ เลือกที่คำว่าค้นหานะ หรือเป็นตรงนี้แหละค้นหาแหละเนาะแล้วก็จากนั้นก็ให้พิมพ์นะตามผมนะ at eev นะครับอ่า e e v ตัวพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขแปดสามนะครับเก้าสามนะครับ แล้วก็ตามด้วย h นะครับ ตัวพิมพ์เล็กเช่นกันเนาะ at นะ มี at ข้างหน้าด้วย แล้วก็ e e v แปดสามเก้าสาม h คุณก็กดที่แว่นขยายนะ เพื่อทำการค้นหานะครับ เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาของโปรไฟล์นะครับ ที่เป็นโลโก้ของช่องของเรานะก็คือรับเงินฟรี ANC นะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการเพิ่มเพื่อนให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าว่าใครเพิ่มเพิ่มแล้วนะมันก็จะขึ้นคำว่าแชทนะครับ ตรงนี้เลยนะ ให้เรากดแชทได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้ อันนี้คือตัวอย่างเนาะ อันนี้คือเป็นส่วนของ อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น keyword ของ อี พี ที่ ยี่สิบ ก็คือ K E Y ศูนย์ศูนย์เจ็ด อันนี้ของ อี พี ที่ ยี่สิบ เนาะ ถ้าเกิดว่าใครใส่ keyword นี้มันไม่มีนะครับ ตรงนี้นะ อ่า สมมติว่าผมลองใส่นะ มันไม่ได้ทุกคนนะ เพราะว่ามันหมดเวลาแล้วนั่นเองนะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เนาะ อ่า ระบบก็แค่จะอ่านเฉยๆนะ แต่ว่าไม่ส่งลิงก์มาเนาะ อ่า ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าลิงก์มันใช้งานจริงหรือเปล่า กดที่ลิงก์นะ อันนี้คือลิงก์ของ อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับ อาจจะเห็นว่ามีคนรับไปแล้วนะครับ หกสิบ คนนะครับ เงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเนาะ เงินรางวัลรวมนะครับ ก็มีคนได้รับอยู่ที่ สาม บาทเนาะ หนึ่ง บาท ยี่สิบ ไอ้ สอง บาท ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หนึ่ง บาทกับ สอง บาทเนาะ รางวัลสูงสุดก็คือจะเป็น สาม บาทด้วยกันนะครับ โอเค อ่า มีอีกนะ สี่ บาทก็มีเหมือนกันทุกคนนะ คุณนิชานะครับ อ่า ตรงนี้นะ โอเค นะครับ ทีนี้ผมจะบอกนะ จะบอกกติกานะ ในส่วนของการรับอั่งเปาด้วยกันนะครับ ก็คือว่าอั่งเปานะ คุณต้องส่งลิงก์ ไอ้ไม่ใช่ คุณต้องส่ง keyword แบบนี้ก่อนนะ ซึ่ง keyword ก็คือเป็นตัวเลข K E Y A N C แล้วก็ แปด แปด นะครับ อันนี้คือ keyword นะ เป็น keyword ใหม่ของวันนี้นะครับ เป็น keyword ใหม่ของวันที่ แปดทับแปดทับสองห้าหกสี่ หรือ สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ คุณต้องใส่นะครับ keyword นี้ภายในระยะเวลานะ ก็คือนะครับ คุณกดใส่แล้วก็กดส่งไปเนาะ ก็คือให้เราส่ง keyword นี้ไป ภายในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีจนถึงเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ถ้าหากว่าคุณนะครับ ส่งก่อน สิบเก้าจุดหนึ่งห้า ก็คือ สิบเก้าจุดหนึ่งสี่ นั่นเองนะ ระบบจะไม่ส่งลิงก์เข้ามาเนาะ ระบบจะไม่ตอบกลับข้อความใดๆเนาะ มันก็จะขึ้นแบบเมื่อกี้เองนะครับผมนะ ก็คือไม่มีการตอบกลับแต่ว่ามีการอ่านเฉยๆเนาะ โอเค ถ้าเราส่งผิดละอ่า สมมติเราส่งผิดนะ K A N C แล้วก็ผมเว้นวรรคแปดแปดแปด ส่งไป ไม่มีเหมือนกันทุกคนนะ ซึ่งการที่เราจะทำให้ถูกต้องก็คือ K E Y นะครับ แล้วก็ A N C แล้วก็ตามด้วย แปดแปด นะครับ อ่า แล้วก็ให้เราทำการกดส่งได้เลยนะครับ อ่า เมื่อเรากดส่งไปนะครับ ก็จะมีนะครับ อันนี้ก็คือ keyword ที่เราส่งไปเมื่อกี้นะ ก็จะมีข้อความเข้ามานะครับ ก็คืออันนี้เนาะ แล้วทำไมของผมถึงสามารถส่งไปแล้วก็ข้อความเข้ามาล่ะ เพราะผมไปเซตค่าเมื่อกี้เองเพื่อที่จะรีวิวให้คุณดูนั่นเองนะ อ่า ก็อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้รับซองอั่งเปาแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับ บอกแอดด้วย แอดจะได้รู้ว่ามีคนรับแล้ว มาจากช่องของรับเงินฟรี ANC นะครับ อ่า ขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมเนาะ ซึ่งอั่งเปานี้จะสร้างเมื่อวันที่ แปด นะ ทับแปด สองศูนย์สองหนึ่ง นะ จะหมดเขตวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ทับแปด สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ถ้าสิทธิ์เต็มจะไม่สามารถรับได้นะครับ ซึ่งอั่งเปานี้นะครับ มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทจำนวน ห้าสิบ คน แล้วก็แจกแบบสุ่มนั่นเองนะ แบบสุ่มหมายถึงว่าบางคนได้ สาม บาท บางคนได้ สอง บาท บางคนได้ หนึ่ง บาท แต่ว่าจะได้รับทุกคนนะครับ ห้าสิบ คนนี้เนาะ ถ้าหากว่าใครไม่ได้รับนะครับ ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะ เพราะว่ากิจกรรมนี้จะมีมาเรื่อยๆนั่นเองนะ ถ้าหากว่าวิดีโอนี้ครบ หนึ่งพัน วิว ผมก็จะทำ อี พี ที่ ยี่สิบสอง ต่อไปเนาะ ถ้าหากว่าครบ สามพัน วิว ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ก็จะเพิ่มรางวัลจาก หนึ่งร้อย บาทเป็น สองร้อย บาทนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองกดลิงก์นี้กันดีกว่าเนาะว่ามันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเค ทุกคนนะผมก็กดเข้าไปแล้วเนาะ มันก็ขึ้นนะตรงนี้คือเป็นอั่งเปาเนาะ แล้วก็เป็น True Money Wallet นะ อ่า ผมลืมบอกเลยเมื่อกี้ สองแอปที่เราต้องมีก็คือ หนึ่ง แอปของ ไลน์ ใช่ไหม สอง เป็นแอปของ True Money Wallet เพราะว่าเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีก็ไปสมัครกันได้สมัครฟรีผูกกับเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ อ่า โอเค ตรงนี้เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเป็นเบอร์ wallet ที่เราผูกกับบัญชีของ True Money Wallet แล้วนั่นเองนะ ให้เราใส่นะครับทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกันนะครับ อ่า ตัวอย่างนะ ผมใส่ไปนะ ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็ศูนย์อีกตัวหนึ่งนะ พอครบ สิบ ตัวด้วยกันนะ เราก็กดคำว่าตกลงได้เลย ในที่นี้ผมขอไม่กดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียสิทธิ์นะ จาก ห้าสิบ คนก็เหลือ สี่สิบเก้า นั่นเองนะครับผม อ่า ผมก็ลบไปเนาะ โอเค เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าอั่งเปานี่ยังไม่ถูกใช้งานอีกนะ กดตรงนี้เลย ดูรายละเอียดของขวัญนะ อ่า คุณจะเห็นว่าอั่งเปานี้นะครับ ใช้ใช้งาน ยังยังไม่มีการใช้งานเนาะยังเป็นศูนย์ทับห้าสิบแล้วก็ตรงนี้คือก็ยังเป็น หนึ่งร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับอ่าก็ของขวัญนะก็คือสร้างเมื่อวันที่ แปดเนาะหมดเขตวันที่ สิบเอ็ด นะครับเดือน แปด สองห้าหกสี่ครับให้เรานะครับดูวิดีโอนี้เสร็จนะมาส่งทาง ไลน์ แอดของผมนะเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับใครโชคดีก็ดีใจกันด้วยนะครับส่วนโค้ดก็คือ K ตัวพิมพ์เล็ก E ตัวพิมพ์เล็ก Y ตัวพิมพ์เล็ก A ตัวพิมพ์เล็ก N แล้วก็ C แปดแปด เนาะ K A N C แปดแปด เนาะตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีเนาะถ้าใครอยากให้มีกิจกรรมนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือต่อต่อไปก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เยอะๆนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ